สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ Mecha Anima ช่องที่เล่าเราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามสัตว์ลึกลับคริปติดนะครับคราวนี้ก็เป็นสัตว์หายากนะครับเกี่ยวกับช้างนั่นเองก่อนนี้ผมจะทำเกี่ยวกับอ่าช้างแคระใช่ไหมซึ่งเป็นช้างที่ดูเหมือนจะเป็น subspecies ย่อยของช้างเอเชียคราวนี้ก็เป็นช้างที่มันก็เป็น subspecies ย่อยแต่ดูเป็นสปีชีส์ที่ใหญ่กว่าเพราะเขาจัดให้อยู่เป็นหนึ่งในสามช้างที่เป็นเหมือนช้างสายพันธุ์หลักๆที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับอย่างสายพันธุ์ที่รู้จักดีอ่ะช้างบ้านเราเนี่ยคือช้างเอเชียนะครับ ช้างเอเชียเองมันก็มีเหมือนสายพันธุ์ย่อยๆมาใช่ไหมช้างแอฟริกานะครับที่เป็นช้างทุ่งกว้างแอฟริกานะครับ Bush อะไร Africa Elephant และคราวนี้สายพันธุ์ที่สาม ช้างป่าแอฟริกานะครับ ซึ่งนะว่าเอาจริงเมื่อดูในสารคดีเนี่ยอย่างพวกสำรวจโลกเนี่ยช้างสายพันธุ์นี้เนี่ยไม่ค่อยถูกพูดถึงนักนะครับด้วยความที่มันหายากมากนะครับ โดยช้างป่าแอฟริกานะครับเป็นหนึ่งในสองสายพันธุ์ของช้างแอฟริกาที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับมีถิ่นกำเนิดในป่าชื้นในแอฟริกาทางตะวันตกแล้วก็ทางลุ่มน้ำคองโก ในบรรดาสามสายพันธุ์นี้ช้างสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ตัวเล็กที่สุดเพราะมันต้องอยู่ในป่าทึบนะครับป่าลึกของแอฟริกาตัวมันจะใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้นะครับ โดยรูปร่างของมันแล้วก็เห็นว่ารูปทรงของมันเนี่ยก็ใกล้เคียงแอฟริกาทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดดูในส่วนกะโหลกก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าดูภายนอกเนี่ยมันก็เป็นช้างที่ใบหูใหญ่เหมือนกับช้างแอฟริกานะครับ โดยช้างป่าแอฟริกานะครับผิวมันก็จะมีสีเทานะครับ โดยผิวหนังของมันเนี่ยก็จะมีขนหยาบๆปกคลุมอยู่ปลายปลายนะครับมันไม่ได้มีขนเยอะๆเหมือนแมมมอธนะครับแต่พอมีขนอยู่บ้างซึ่งก็จะมีขนบางส่วนที่ยาวเป็นพิเศษคือขนบริเวณปลายหางนะครับซึ่งมีความยาวประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง แปด นิ้ว ความยาวของหางของมันก็แตกต่างออกไปในแต่ละตัวนะครับอย่างบางตัวเนี่ยหางของมันเนี่ยก็ถึงแค่ประมาณตรงก้นกับบางตัวเนี่ยหางของมันก็ชี้ลงมาเกือบถึงพื้นเลยนะครับส่วนเล็บเท้าของมันนะครับเท้าหน้ามีเล็บเท้าทั้งหมดห้าเล็บส่วนเท้าหลังมีสี่เล็บนะครับโดยมีหูขนาดใหญ่เพื่อช่วยลดความร้อนในร่างกายนะครับเหมือนกับช้างแอฟริกาทั่วไปโดยงาของมันนั้นจะตั้งตรงแล้วก็ชี้ลงพื้นนะครับมันไม่ใช่งาโค้งไปข้างหน้านะครับโดยว่าความสูงจากระดับไหล่เนี่ยจะสูงประมาณ สองจุดสี่ ถึง สาม เมตรนะครับ ตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่านะครับโดยสูงประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสี่ เมตรนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตร หนึ่งร้อยแปดสิบ เองนะมันก็ไซส์ผู้ใหญ่เลยนะนะโดยมีน้ำหนักประมาณ สองถึงสี่ ตันนะครับโดยขนาดรอบรอยเท้าเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สามสิบห้าจุดสาม เซนติเมตรนะครับโดยงวงของช้างก็มีความพิเศษนะครับจริงๆก็คล้ายช้างทั่วไปแหละงวงของมันเนี่ย นอกจากเอาไว้ในการดมกลิ่นเนี่ยมันสามารถใช้จับด้วยนะครับเพราะเราเห็นว่าอย่างช้างทั่วไปเลยในสวนสัตว์เนี่ยมันก็สามารถจับสิ่งของเล็กเนี่ยเข้ามาในปากได้นะครับโดยมีรูปแบบงวงเนี่ยเหมือนกับนิ้วสองนิ้วนะครับหงีบๆอย่างนี้นะครับโดยมีกล้ามเนื้อเนี่ยตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น มัดเลยนะครับเรียกว่าสูงมากนะครับด้วยความที่มีกล้ามเนื้อขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้มันเนี่ยใช้งวงของมันเนี่ยสามารถยกของได้หนักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวมันเองนะครับ รวมถึงใช้การดมกลิ่นสัมผัสหาอาหารดื่มปัดฝุ่นการสร้างเสียงนะครับ แล้วก็โจมตีด้วยโดยงาของช้างแอฟริกาสีชมพูที่บอกไปว่ามันตั้งตรงแล้วก็ชี้ไปข้างล่างใช่ไหมมีความแข็งและบางกว่าของช้างแอฟริกาปกตินะครับ ความยาวและเส้นผ่าศูนย์กลางของมันก็แตกต่างกันไปแต่ละตัวนะครับ งาของมันก็โตจนตลอดชีวิตของมันนะครับโดยงาที่ว่าเนี่ยสามารถยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเรียกว่าโอ้โหยาวใช้ได้นะครับตัวเกือบเท่าผมเนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับและและมีน้ำหนักได้มากถึง ยี่สิบสามถึงสี่สิบห้า กิโลกรัมโดยพื้นที่ประชากรที่มาอาศัยอยู่นะครับตามชื่อนะครับช้างป่าแอฟริกามาอาศัยในป่านะครับตรงบริเวณในเขตแอฟริกากลางนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ป่าฝนขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งแต่แคเมรูนไปถึงสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกนะครับโดยมีประชากรคงที่มากที่สุดอยู่ในกาบองนะครับแต่แล้วก็ตามถึงแม้ประชากรมันจะคงที่ในบริเวณนั้นแต่ประชากรในช้างแอฟริกาช้างป่าแอฟริกาตอนนี้เนี่ยลดลงประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับโดยพฤติกรรมของมันนะครับช้างป่าแอฟริกาเนี่ยก็อาศัยเป็นครอบครัวของมันนะครับโดยพฤติกรรมฝูงของมันก็คล้ายช้างทั่วไปนะครับเมื่อลูกตัวผู้โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยพวกมันก็แยกตัวไปแล้วก็สร้างครอบครัวของมันนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักอยู่ตัวเดียวแหละพวกช้างตัวผู้นะครับโดยกลุ่มฝูงช้างโขลงช้างเนี่ย ก็เดินทางประมาณ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อวันนะครับโดยพื้นที่การเดินทางของมันโดยรวมเนี่ยกินพื้นที่ถึง สองพัน กิโลเมตรโดยจะเดินทางตามฤดูกาลของมันนะครับพื้นที่ไหนอุดมสมบูรณ์มันก็จะไปที่นั่นนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นทุ่งกว้างไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นป่าเนี่ยมันก็เหมือนกับช้างป่าในบ้านเรานะครับพวกช้างเนี่ยมันก็จะมีทางเดินของช้างมันเวลาเดินไปเนี่ย พวกเจ้าหน้าที่อุทยานก็จะรู้ใช่ไหมว่าเออมันมีร่องรอยการถูกเหยียบไปพื้นที่ที่ต้นไม้มักจะไม่ค่อยโตกันนะครับซึ่งพื้นที่เนี่ยพอช้างมันใช้เสร็จเนี่ยก็จะมีสัตว์อื่นมาใช้เหมือนกันนะครับเพราะเป็นพื้นที่โล่งเนาะนั่นรวมถึงมนุษย์ด้วยนะครับโดยอายุขัยของช้างป่าแอฟริกาอายุขัยเฉลี่ยนี้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ โดยจะเริ่มเข้าวัยเจริญพันธุ์ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีซึ่งก็เป็นวัยที่เริ่มมีความก้าวร้าวนะครับก็บ้านๆเราคือช้างตกมันนั่นเองนะครับซึ่งตัวเมียค่อนข้างจะพิเศษหน่อยก็คือช้างป่าแอฟริกาเนี่ยไม่มีฤดูผสมพันธุ์ตายตัวประมาณว่ามันจะตั้งครรภ์ตอนไหนก็ได้มันอยากจะได้กับช้างตัวผู้ตอนไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดมันพร้อมนะครับโดยช้างป่าตัวเมียเนี่ยใช้เวลาตั้งท้องประมาณ ยี่สิบสอง เดือนนะครับโดยมีอัตราการเพิ่มขนาดประชากรสายพันธุ์ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้ามีสภาพแวดล้อมเหมาะสมนะครับซึ่งเราเจอปัจจุบันเนี่ยทาง ยู ซี เอ็น ประกาศว่าช้างป่าแอฟริกานั้นคือเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์นะครับจำนวนของมันเหลือน้อยมากๆนะครับเนื่องด้วยผลก็คลาสสิกเช่นกันเหมือนกับสัตว์ทั่วไปนะครับนั่นคือถูกลุกลานที่อยู่อาศัยของมันหายไปนะครับงาของมันก็เป็นตัวล่อนายพรานชั้นดีล่อนักธุรกิจชั้นดีนะครับนอกจากนี้ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็มาตั้งรกรากใช่ไหมงั้นก็ทำให้ช้างบางครั้งก็เหมือนช้างบ้านเราแหละที่มักจะมีปัญหากับ เกษตรกรท้องถิ่นที่มันตั้งรกรากนะครับก็เกิดการต่อสู้กันนะครับไม่คนตายก็ช้างตายนะครับนั่นทำให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยทาง ยู ซี เอ็น เนี่ยนับว่าช้างป่าแอฟริกาเนี่ยเป็นช้างที่มีประชากรเนี่ยอัตราของมันเนี่ยลดลงมากที่สุดในบรรดาช้างสามสายพันธุ์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ถือเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ช้างสายพันธุ์นี้กำลังจะหายไปนะครับแล้วท่านผู้ชมเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับข้อมูลส่วนใหญ่ก็แปลมาจากวิกิพีเดียของต่างประเทศนะครับถ้าเกิดแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเช่นกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ